สบายดีพี่น้องพวกพ่อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้องพี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเองเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวแนวก็ได้ <coughs> มาวัดท่าพูดเนาะพี่น้องอันนี้เป็นหน้าวัดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คนหลายครับพี่น้องเอ้ยข้างในเองหลายเดี๋ยวพาบ่าวแนวพาไปเบิ่งข้างในพี่น้อง ข้างในเดี๋ยวคนหลายพี่น้องเดี๋ยวเก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายแฮงพี่น้องพากันหลั่งไหลกันมาบ่อันนี้เป็น อี พี ที่สองพี่น้องหลังจากมาจากวัดไร่ขิงแล้วเนาะก็เลยแวะมาเบิ่งวัดท่าพูดว่าท่าพูดนี่คนแฮงหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโอ้โห คนนี่หลั่งไหลกันมาดิ วันลอยกระทงเนาะเป็นว่าบ่เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนกะพากันหลั่งไหลกันมาเพราะหยังเพราะว่า วันลอยกระทงก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะพี่น้องเป็นประเพณีของประเทศไทยเองเนาะพี่น้องเนาะ คนก็หลั่งไหลกันมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาหลั่งไหลมาวันลอยกระทงเพราะว่าหยังปีหนึ่งมันจะมีอยู่เทื่อเดียวเนาะปีละครั้ง ปีหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแม้ฉะนั้นหลายๆคนก็อาจจะพากันหลั่งไหลกันมา ลอยกระทงต่างๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศ รถล่างในหลายขนาดพี่น้องเอ้ย รถล่างในหลายวัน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 พากันหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆบ่าวแนวก็อีกคนหนึ่งพี่น้องที่มาแต่ว่าบ่าวแนวลอยเป็นที่เรียบร้อยลอยอยู่วัดไร่ขิงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองที่ว่าพาพี่พาน้องเอามา วัดท่าพูดพี่น้องเอ้ยคนนี่หลายคักพี่น้องเอ้ยหลายบ่หลายก็เบิ่งบรรยากาศอะไรพี่น้องที่บ่าวแนวถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องบรรยากาศก็สิประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย คนหลายๆบรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟากเดี๋ยวไปพาฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียงคร่าวๆแล้วกันเนาะพี่น้องว่าเสียงมันบุญขนาดไหนพี่น้องเดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยพี่น้อง คนหลายครับพี่น้องเอ้ย อันนี้งานวัดท่าพูด เป็น อี พี ที่สองพี่น้องหลังจากมาจากงานวัดไร่ขิงเนาะ ก็เลยแวะมางานวัดท่าพูดลองเบิ่งสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะคนหลายๆพี่น้องเอ้ยว่าแนวก็ได้เข้ามาเบิ่งแต่ว่าได้ลอยกระทงเลยแหละ ลอยตั้งแต่วัดไร่ขิงพุ่นเนาะพี่น้อง ลอยวัดไร่ขิงแล้วก็แวะเข้ามาดูนะครับ คนเยอะมากครับตอนนี้ คนแบบโอ้ ถือว่าเยอะสุดๆก็ว่าได้ครับตอนนี้ อันนี้คือที่วัดท่าพูด เป็นวัน ลอยกระทงนะครับ หลังจากได้ฟังเสียงกันแล้วก็ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะพากันมื้อนี้เป็นมื้อวันลอยกระทงบ่าวแนวเชื่อว่าหลายๆคนพากันหลั่งไหลกันมา สำหรับคนที่บ่มีคู่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่มีคู่เขาก็ลอยผู้เดียวได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าลอยเอาให้สิ่งที่มันบ่ดีผ่านไปแล้วก็ให้สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศคนนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเพราะว่าที่เป็นวัดใดก็ตามบ่าวแนวเชื่อเนาะแต่ละวัดนี่อาจจะหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ คนนี่หลายแน่นอนอยู่ทางไหนก็วัดใดก็ หลายพอสมควรเพราะว่าเพิ่งพันธเกต แต่ละวัดนี่บ่ต้องห่วงเรื่องคนเนาะพี่น้อง พากันหลั่งไหลกันมาเพอปีหนึ่งมันจะมีอยู่เทื่อเดียว ปีละครั้งอ่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่แม่นสิว่าปีหนึ่งมีสองสามเทื่อได้ปีละครั้งไม่ฉะนั้นหลายๆคนบ่แนวเชื่อว่าตั้งตารอกันพร้อมที่จะมา วันลอยกระทงแบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวแนวเชื่อเนาะแม้ฉะนั้นหลายๆคนก็ตั้งตารอกะพลาดบ่ได้ก็พากำลังไหลกันมาลุ้นวัดใดๆต่างๆนี่วัดที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆว่าแนวเชื่อเนาะว่าวัดไหนก็เต็มคนอาจจะหลายอยู่แล้วพอสมควรพี่น้องเอ้ยอันนี้คือวัดท่าพูดส่วนวัดไร่ขิงกันนั่นแหละพี่น้องคือคือ อี พี ที่ อี พี แรกที่ว่าแนวถ่ายเบิ่งนั่นแหละคือวัดไร่ขิงคนนี่หลายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยวัดใดก็หลายอยู่แล้วคนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศที่เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องพี่น้องเอ้ยอย่าลืมไปติดตามเราเนี่ยพี่น้องว่าจะเวลาไปตินไปเที่ยวเนี่ยก็จะถ่ายให้เบิ่งแบบนี้พี่น้องเอ้ยเป็นบรรยากาศคร่าวๆไปลินไปเที่ยวไสบ่แนวก็จะถ่ายให้เบิ่งเพื่อเป็นหยังว่าเฮาเอ้ยเฮาเฮามาที่อยู่ประเทศไทยนี่คือการใช้ชีวิตของเขาเจ้าเป็นแนวใดการเป็นอยู่เป็นจังไดว่าเวลามีการมีงานนี่คนหลายประมาณใดพี่น้องแน่นอนคนนี่หลายอยู่ไสก็หลายเบิดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่แนวก็อยู่ที่วัดท่าพูดเด้อพี่น้องเด้อเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วแหละพี่น้องเอ้ยกะไปเบิ่งคลิปเสียงกันเลยพี่น้องเอ้ยเสียงก็สิให้เบิ่งเป็นจังหวะจังหวะเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลากลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อเสียงก็อาจจะพ้นแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าคนมันหลายและก็เสียงก็อาจจะบ่ค่อยชัดแจ๋วปานใดบ่ว่าหยังพอคนมันหลายพี่น้องรถล้างก็หลายพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์บ่แนวฝากติดตามเนี่ยยูไอเพจเพจบ่แนวบ้านหน้าเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube บ่แนวปลาไหลเด้อพี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีครับผมบ๊ายบาย